สบายดีมา,มานนี้เอาสิมาแนะนำเรื่องปัญหาสูบเนาะของผู้ใดที่ว่ามักฮอนไวเดอของผู้ใดที่มามักฮอนไว,ไมมนไวสูบเป็นละฮอนไวและโอลิ่งใหม่ไวเนาะเอามีวิธีแกะตัวนี้เป็นตัวสวยได้หลายเตอร์หมแหละสำหรับ ของไผที่ใซ่ไปแล้วฮอนแล้วตัวตัวจุกอยู่ก้นนี่หมักใหม่โอลิงนี่ในเปลี่ยนตลอดใส่ไปใส่ไปแล้วใหม่ลเลยเปลี่ยนตลอดผมชิมาแนะน้ำนี่เด้อน้ำยาน้ำยาใส่หมอน้ำรดยีด่ห้อใดก็ได้ได้เบดได้เบดร์ถูกยี่ห้อเนาะนี่แบบไหนก็ได้น้ำยาใส่หมอน้ำ ให้ไข่ฟ้าตัวนี้ออกไขนะ่ฟ้าตัวนี้ออกก่อนหนะนึ่ไข่ตัวนี้ออกนี่ไข่ไม้ไม้ไม้ออกตามเกี่ยวแล้วแล้วไข่ออกแล้วทางในให้มาใส่อยู่ห้องตัวตัวนี้เนี่ยใส่ในหลอดตัวนี้นี่อดตัวนี้ห้องห้องของตัวนี้ว่าเป็นใส่ในบอกนี้เลยในหลอดตัวนี้ ให้ไฮน้ำลงน้ำยามาดิน้ำยาตัวนี้ไฮลงแล้วกะอยู่ประมาณเาเกือบเต็มกระบอกอคนละไฮแล้วก็ซองวงซองวงเกือบเกือบเต็มกระบอกประมาณซํมนี่บอกเบียบเต็มกระบอกให้มันได้ละลาย,ลายให้มันท่วมแกนแกนทา้งนในเห็นท่วมแกนเล็กทางในเอาหลายเพราะว่ามัน มันจะช่วยในการระบายความร้อนเนาะช่วยในการระบายความร้อนเวลาเาสูบแล้วมันระบายความร้อนเมื่อสูบเฮามันมันความร้อนมันบ่บ่ขึ้นสูงหลายมันบ่ร้อนหลายเนาะแล้วโอลิงของเฮามันจะทนมันจะทนต่อการซึกลอและก็บบ่มักใหม่เนาะตัวนี้นี่ไซนี่ได้ผลเด้อ ผู้ใดที่ว่าบ่หันได้ลองเฮ็ดห่าบ่บ่ทันได้หู้เนาะลองลองเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดเบิงนะ่งเนาะกุมดนสูบตัวนี้ซื้อแต่โด้แล้วสูบตัวนี้นะใช้างานมาประมาณหกหกหกปีไปเจ็ดกว่าปีและหาก็เคยเปลี่ยนแต่สูบซ่อมทางในเท่อเดียวสูบตัวนี้เด้อเป็นรุ่นทำอิดร,ร,รุ่นเก่ารุ่นตะกี้พล่ะนี่ห้อ เดี๋ยวยี่ห้อพอดีไม่อยากเห็นประเด,ดี๋ยวเชียวให้เบิ้งว่โฟกัสนะเดีย๋ยวเดี๋ยวยี่ห้อฮิปบี้ยี่ห้อพอดีแล้วหลายคนมักเจอปัญหาตัวนี้คือกัน,น,กนกดิมักเฮียเนาะมักเฮียเวลาเข้าป่าเข้าดงนี่เนาะตัวนี้ มาเฮียนี่อย่าตลอดให้เฮ็ดจังนี้เลยเด้อดิตัวสวยของหาง่ายเสื้อเพียกก็เฮือนเท่าน like 네ี้แหละนี่มัดเกาะใส่ห้อยสโลดดีห้อยสแล้วกดโตตัวบิดมันไ้กับเจาะหูเนะเจาะหูแล้วก็มัดเกาะไปเฉยเลยนีเวลามันมาไอ้เป็นย่งมันก็สิบ่เฮียถ้ามันเฮียออกไปมันก็สิ ตกไปมันก็ห้อยอยู่แถวนี้คือเก่าแล้วมันมันมันบวตกไปใส่เขาเขาห้อยห้อยใบเด็ดเนาะนี่หลายคนบางเ,เฮียเทียในซอกซื้อใบตลอดนี่นะเห็ดแบบนี้ลองมึงเดอ้อเหตุแบบเวง่ายลองมึงเด้อผู้ดใดที่ว่าบนานัณฑุถ้าว่าผู้ใดฮู้แล้วก็ เลีนผ่านได้เนาะอันนี้เราแนะ่ยนำสำหรับมือใหม่ส่วนไหล่มือใหม่ที่หากำลังเฮียนลินนี่เขาจะบอกหูเรื่องนี้ไนได้บางคนเนะาะเฉพาะว่าคนที่เพิ่นลินมาดุดแล้วเพิ่นซ้ำนานแล้วเพิ่นก็จะเข้าใจระบบมันดีเนาะการใส่งานเพื่อให้มันมีความทนทานขึ้นแล้วก็กุ้มดุลกเก่า มีแต่ท่นนี้เนาะคลิปนี้เอานำมาบอกเคล็ดลับเอามาฝากให้สาวลมเขาทุกคนได้เอาไปนำไส้นำกันเนาะเทคนิคตัวนี้กดฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อกดติดตามด้เด้อเจ้า